ถ้าอิ่มด้วยอร่อยด้วยผมแจ็คไรเดอร์วันนี้จะพาคุณไปดูครับไก่ทอดนะนะฮะเป็นไก่ทอดที่มีความเป็นเฉพาะตัวมากๆนะครับเพราะเขาคือไก่ทอดเมืองหอยใหญ่ว้ายนอกจากเนื้อไก่ทอดแน่นๆกรอบๆนะครับทีเด็ดของร้านนี้ก็คือกระเทียมเจียวและข้าวเหนียวง้อ ใครที่กินข้าวแล้วไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตอนนี้ใครยังไม่กินข้าวนะครับบอกเลยว่างานนี้ท้องร้องแน่นอนพวกเราตามคุณเพียวไปชิมกันเลย
เห็นผมเลิกลักเลิกลักแบบนี้นี่ผมไม่ได้ทำความผิดหรือว่าหนีอะไรมานะครับผมได้ข่าวมาว่ามีร้านไก่ทอดร้านหนึ่งอร่อยมากๆอยู่แถวเลียบด่วนรามอินทรานั่นเองนะตอนนี้ผมก็เลยลงพื้นที่มาหาซะเลยนะครับจะน่าสนใจจะน่ากินแค่ไหนเดี๋ยวตามผมไปตามหากันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ร้านไก่ทอดเมืองหอยใหญ่ข้าวเหนียวร้อนๆคู่กับกระเทียมหอมๆแล้วนะครับแล้วก็ด้านในคือเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่
ได้ครับ
พี่ครับเดี๋ยวรบกวนมาคุยกันด้านนอกนิดนึงได้ไหมครับผมเจอเลยครับผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับร้านนี้ขายดีมากจริงๆตอนเราเดินมาเนี่ยเราเห็นลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับสวัสดีครับพี่พี่ครับเมนูของพี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ มีสะโพกมีปีกมีตับ
ก็คือ
ข้าวเหนียวร้อนๆก็
ทอดทั้งหมด
ครับทอดหมดครับ
ทำไมพี่ถึงมาทำร้านไก่ทอดล่ะครับ
แบบสูตรโบราณครับของพ่อแม่ครับ
อ๋อทำมาตั้งแต่พ่อแม่อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับพี่
ครับครับ ประมาณหกปีครับ
หกปีอยู่ที่นี่
พี่กอล์ฟบอกว่าร้านไก่ทอดที่นี่มีขายไก่ทุกชิ้นส่วนน่อง ปีก อก สะโพก การันตีว่าไก่ทุกชิ้นหรอยแรงได้แรงอก สูตรเด็ดเคล็ดลับก็มาจากรุ่นแม่ที่ทอดให้กินมาตั้งแต่สมัยเป็นพี่บ่าวตัวน้อย ส่วนเรื่องการเลือกทำเลที่ตั้งภายในปั๊มไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะเป็นจุดที่มีคนพลุกพล่าน แวะเข้ามาเติมน้ำมัน เข้าห้องน้ำ แล้วก็ท้องร้องหิวหิว จึงเป็นที่มาของร้านไก่ทอดเมืองหอยใหญ่ที่ซื้อง่ายกินง่ายนะครับ
วันหนึ่งนี่พอบอกได้ไหมฮะว่าเฉลี่ยได้วันละประมาณเท่าไหร่เอ่ย
วัน สองร้อยฝาน่อง
อ๋อเราขายเป็นน่อง
ครับขายเป็นน่องครับ
น่องหนึ่งก็คือน่องใหญ่ๆเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
น่องชิ้นหนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่ห้าบาท
อืมสี่สิบห้าบาทราคากำลังโอเคแล้ว
สมัยนี้มันช่วยต้องช่วยกันครับ
ช่วยกัน
ครับ
พี่อยู่ได้ใช่ไหมให้เยอะขนาดนี้ยังมีกำไรใช่ไหม
ครับเขาก็อยู่ได้ครับ ครับผม
เห็นตักให้ขนาดนี้นึกว่าแบบไม่ได้กำไรแล้ว
<laughs> เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับครับ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังพออยู่กันได้ช่วยเหลือกันได้แล้วเมื่อกี้นี้เห็นเปิดรับสมัครพนักงานด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวดูคุยกัน
ใช่ครับ สองตำแหน่งครับ ครับครับ
เดี๋ยวคุยกันถ้าสมมติว่าสนใจผมสมัครงานเลยนะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เอางี้เดี๋ยวเราแวะเข้าไปคุยด้านในร้านกันต่อดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวเราไปคุยกันครับ
เชิญครับอีกอ่ะ
แม่นายเพียวนี่ก็แอบมาสืบความลับของร้าน ถึงขั้นจะสมัครเป็นพนักงานให้พี่ก๊อฟสอนขายไก่ทอดกันเลย จะบอกว่าตลอดเวลาระหว่างที่คุยกันไป ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกันไม่ขาดสาย คือขายดีมากๆจริงๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะราคาไก่ทอดไม่แพง แถมข้าวเหนียวก็ให้เยอะแบบจุกๆ ไม่รวยวันนี้ก็ไม่รู้จะรวยวันไหนแล้วคุณผู้ชม
เมื่อกี้ตอนเดินมายังเห็นไก่ชิ้นส่วนต่างๆยังมีตั้งอยู่หน้าร้านเผลอไปแป๊บเดียวเหลือชิ้นเดียวแล้ว
ขายดี
ปกติพี่ก๊อฟขายส่วนไหนดีที่สุดครับ
เป็นสะโพกครับ
สะโพกไก่เอาปกติที่ร้านมีส่วนไหนที่ขายบ้างครับ
ครับ สะโพกออกกับสะโพกกับอก
สะโพกอก
ปีก
ปีก
และเครื่องในไก่
แล้วก็มีเครื่องในด้วยแต่ว่าส่วนที่ขายดีที่สุดจะเป็น
ครับสี่อย่างครับ สะโพกครับ
สะโพกแต่ว่าไม่มีในตู้แล้ว
ครับ <laughs> หมดนะครับ
เดี๋ยวทอดเพิ่มได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนผมด้วยนะเพราะว่าอยากกลับไปอวดที่บ้าน
ได้ครับ ได้ครับได้
ว่าแบบทอดไก่ไปแล้ว
ไปทำที่บ้านก็ได้ครับ
เกิดมาทั้งทีทอดไก่ยังไม่เป็นเลยนะ
ได้
ปกติสูตรเคล็ดลับของพี่คืออะไรครับในการทอดไก่ให้อร่อยขนาดนี้
มันใช้กระเทียมครับ
กระเทียม
ครับกระเทียมอย่างเดียวครับ
พูดถึงกระเทียมไหนครับพี่ อันนี้เลย
ครับ
อันนี้คือสูตรของพี่เลย
ครับผม
น้ำจงน้ำจิ้มมีไหมพี่
ไม่มีครับ
ปกติไก่ทอดมันต้องมีนะ
ไม่มีครับ
มันต้องมีน้ำจิ้มแต่ว่าของพี่ไม่มี
อยู่ในตัวไก่เลยครับชิมได้
คือใส่เข้าไปแล้ว
ครับผม ใส่กระเทียมไป
ก็คือ ทอดอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยแน่นอนนี่ฮะโอ้โหเขาให้เยอะมากแล้วเมื่อกี้นี้เห็นตอนลูกค้ามาซื้อขอกระทงกระเทียมเพิ่มงี้ให้ได้เลยต้องเสียเงินเพิ่มไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ ไม่ต้องครับ
ก็คือเราให้เขาอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วให้ทีนี้ให้ประมาณไหนพี่ลองสาธิตตักให้ผมดูได้ไหม
พี่เอาเยอะเอาน้อย
อ๋อต้องถามลูกค้าด้วย
ครับครับ
ก็คือให้ตามจำนวนอยากได้เยอะก็ตักให้เยอะ
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเลย
ได้ครับ
โอ้โหสุดยอด
แบบนี้ครับ
เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้
เรียกว่าพี่กอล์ฟแกขายกันแบบไม่ห่วงวัตถุดิบกันเลยนะครับ และที่ทำให้ไก่ทอดเมืองหอยใหญ่นี้ไม่เหมือนใคร คือการหมักไก่ให้เข้าถึงเนื้อถึงเครื่องกระเทียม หมักทิ้งไว้หนึ่งคืน เมื่อเอาออกมาทอดแล้วก็เหลืองกรอบหรอยแรง ไม่จำเป็นต้องมีน้ำจิ้มเลยนะครับ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อร้านพี่เนี่ยส่วนใหญ่คือขับรถผ่านมาแวะมากินหรือว่าเป็นลูกค้าประจำ
มา
เดลิเวอรี่ยังไงบ้างครับ
มาทุกที่ครับนครปฐมฝ่ายนู้นมาถึงนี่เลยครับ
ขับจากนครปฐมเพื่อมากินไก่ทอดตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
คือเขามาซื้อทีเยอะๆหรือว่ายังไงครับ
สิบสิบน่องสามสิบน่องครับ
อ๋อเป็นสิบสิบน่องแล้วก็
ก็ลดให้แถมให้ด้วยครับ
อ๋อมีรถให้แถมให้พี่ก๊อฟมีแบบรับออกงานอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ครับ รับครับ
ก็รับด้วยไปจัดนอกสถานที่
รับมาครับ ครับ
ใช่ไหมครับผมแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาบ้างไหมพี่
ใช่ครับ ขายดี ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาเลย
ครับมันแบบโล่งโปร่งไม่ใช่ห้องแอร์ครับ
ผมว่าเลิกเป็นแล้วครับพิธีกรไปขายไก่ทอดกัน <laughs> ช่วงโควิดนี่คือทุกอาชีพเขาจะได้รับผลกระทบกันหมดนะฮะมากว่าไม่มากก็น้อยแต่คือร้านพี่ก๊อฟนี่ไม่ผลไม่มีผลเลย
ไม่มี ครับ
ฟังฟังไปก็ดูเหมือนพี่กอล์ฟจะโม้นะครับ แต่มันคือเรื่องจริง โควิดจะมา หมูจะแพง แต่ไก่ทอดร้านนี้ยังขายดิบขายดี มีลูกค้ามีไรเดอร์แวะเวียนมาซื้อตลอด และสิ่งที่ทำให้ขายดี น่าจะมาจากปริมาณคุณภาพที่คุ้มราคา
โอ้โห
ครับ
เทคนิคคือค่อยๆ
ครับครับขอโทษ
นี่ฮะโห ลงไปแป๊บเดียวนะฮะกลิ่นกระเทียมคือหอมมากก็คือกระเทียมที่พี่ทอดเนี่ยจะมีการปรุงรสมานิดหน่อยแล้ว
ใช่ใช่
อ่าเราจะทอดเวลากี่นาทีอะพี่
สาม
สามนาที
ครับ
มากกว่านี้มันไหม้ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้โห นอกจากกลิ่นที่หอมแล้วนะฮะ ร้อน ควันเต็มหน้านะ ก็คือพอลงแล้วก็กวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเราไม่กวนมันจะ
ใช่ ติดกระทะ
อ๋อติดกระทะ
ติดกระทะ
ประมาณ สามถึงสี่ นาที
ใช่ใช่
ไม่เกินนี้อ่ะแล้วปกติทอดไก่นี่ใช้เวลาประมาณกี่
สามสี่ห้านาทีเหมือนกัน
ไก่ก็ไม่นานเหมือนกันแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวหอมเลยฮะหอมจริงอันนี้คือหนึ่งในเคล็ดลับของร้านพี่เลย
ใช่ใช่
คนไปเรื่อยๆ
สูตรเด็ดอยู่ที่กระเทียมครับ
ไก่ก็ส่วนหนึ่ง
ไก่ครับ
กระเทียมก็อีกตัวหนึ่งที่มาชูรสให้กับไก่มันอร่อยมากขึ้นอีก
ใช่ใช่
คือผมต้องหลบใช่ไหม
ให้เด็ด ให้เด็ดน้ำมันครับ
อ๋อใส่เด็ดน้ำมัน
ครับ
หรือว่าพี่จะเหวี่ยงเข้านี่เป็นแบบผักบุ้งลอยฟ้าไง โยนมาผมวิ่งรับงี้ ทอดกระเทียมเสร็จแล้วต่อไปก็จะทอดไก่
เร่ง เร่งเร่งหน่อยให้กระเทียมมันออกมา
สะบัดสะบัดหน่อย
ใช่ให้กระเทียมออก
กระเทียมที่หมักอยู่ในตัวไก่มันหลุดออกมา
ใช่ มันซ้ายขาซ้ายขวา
มาดูกันฮะกับการเข้าครัวครั้งแรกของพิธีกรที่ชื่อว่าเพียว
เอามาฝ่ายนี้ขานี่ เร่งเร่งหน่อย
ได้เหรอ
ดูจากลีลาการทอดไก่ของหนุ่มเพียวแล้วไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเรียนรู้เร็ว ซึ่งเคล็ดลับการทอดไก่ต้องใช้น้ำมันท่วม บวกไฟแรงๆ จะช่วยให้ไก่ออกมาเหลืองกรอบหอมกรุ่นครับ
อันนี้ผมต้องใส่กระเทียมใช่ไหม พี่เอากระเทียมเยอะไหมครับ
อีกเจาะอีกนิด อ่า
เมื่อกี้นี้ที่เราทอดกันมาเรียบร้อยก็คือส่วนสะโพกใช่ไหมครับอันนี้ก็คือจัดขึ้นมาขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนอกจากสะโพกแล้วมีชิ้นส่วนอื่นๆด้วยมีอะไรบ้างครับพี่
ใช่ใช่ครับ เครื่องในครับ
มีเครื่องในของไก่แล้วก็มี
ใช่ ปีกครับ
ปีกของไก่ที่ขายดี
ครับ ครับ
อ่าสะโพกที่เราทอดกันเมื่อกี้นี้พี่ขายชิ้นเท่าไหร่นะครับ
สี่ห้าครับ
สี่สิบห้าที่พี่บอกว่าขายดีที่สุดก็คือสะโพกส่วนนี้ถูกไหมครับ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ที่เด็ดเมื่อกี้นี้ชิมตลอดเลยหลังจากทอดเสร็จแล้วก็คือกระเทียมทอด
กับครับ
อร่อยมากครับผมกินกระเทียมกับข้าวเหนียวเฉยๆก็ได้แล้วนะครับ
ใช่ได้ครับ
แล้วตอนนี้พี่ก๊อฟทำธุรกิจมาเนี่ยมุมมองในการทำธุรกิจของพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างกับการขายร้านไก่ทอดเนี่ยครับ
ดีขึ้นทำแบบ
อยู่ได้
อยู่ได้
คือแบบนี้ก็โอเคแล้ว
แบบนี้ก็โอเค
ก็คืออยู่ได้แล้ว
อยู่ได้
มีความสุขเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ให้กำไรแก่ลูกค้าด้วย
ใช่ ได้ ใช่
ใครที่อยากกินไก่ทอดอร่อยๆมาได้นะครับที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับเจอปั๊มสีเหลืองๆแวะเข้ามาได้เลยเห็นแน่นอนนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเผื่อบางคนอยากเดลิเวอรี่ยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
ศูนย์เก้าครับสี่สามตัว สองหกสี่สามแปดครับ
ครับผมก็สามารถเดลิเวอรี่มาสั่งก่อน หรือว่าจะเรียกกงเรียก Grab อะไรมาได้หมดเลย
ได้หมดครับได้ ครับผม
โอเค ขอบคุณพี่กอฟมากสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมไก่กันดีกว่านะฮะอ๋อ เริ่มจากกระเทียมครับ ทั้งที่ชิมไปเยอะแล้วนะครับ กินเป็น snack ได้เลยนะ สุดยอดสุดยอด ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
อร่อย อร่อย
อย่างที่พี่กอล์ฟบอกก็ถูกนะครับ ไม่ว่าเราจะลงมือลงแรงอะไร หากทำด้วยความรักความใส่ใจ ผลลัพธ์ที่ออกมานอกจากเงินทองแล้ว ที่ได้รับกลับมาก็คือความสุขใจ ยามที่เห็นลูกค้าได้มีรอยยิ้ม และอิ่มท้องจากการได้ทานของอร่อยๆนะครับ
โอเคครับผม